เฮ้ยหน้าพี่มีคนเนาะ
มีคนอยู่ที่หอดูดาวพี่ ไปปะ
เอาแล้วมีมีคนพี่ ระวังระวัง
หัวกับแตก
ระวังนะของของนะ เฮ้ยพี่ชาย
มีคนแบบยกสตอรี่
ดาวดาวดาว
ระวังหัวเด้อพี่พี่
อุ้ยไอ้เหี้ยยิงมาทีเดียวสามคนไม่ไหวว่ะน้องแถวบ้านโดเรมอนอ่ะ
เดี๋ยวผมชุบเองพี่เดี๋ยวผมชุบเองพี่
โอเคตั้งไอวาตรงศพพี่หน่อยพี่จะลงไปเก็บของมาตั้งไอวาตรงศพพี่หน่อยเฮ้ยเฮ้ย
กูจะแตกเลยเพื่อจะก่อน
ชิบหายแล้วเก็บของได้ไหมนี่
ดาวอยู่ดาวอยู่ เอาแป๊บนะ
ระวังนะ
แล้วแล้วเลย
เดี๋ยวพี่ไปชุบเดี๋ยวพี่ไปชุบ
ระวังพี่ชายระวังพี่ชาย
เฮ้ยข้างบนมีคน แป๊บนึงพี่ชุบแป๊บ
ผมจะลงเก็บของได้ไหม
ไม่รู้ว่าน้องน่าจะได้แหละ
ข้างบนมีคนพี่ชายข้างบน
ใช่ใช่ข้างบนมีคน เอ็งไปขึ้นฝั่งนู้นเนี่ย <coughs> ขึ้นพร้อมกันก็ได้มา เฮ้ยมีคนมา
โอ้ยพี่ชายผมโดน คนเดิมยิงผมอีกเลย
เฮ้ยมีเยอะมีมีคนน้อย
ไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นแล้วพี่
โอเคเนาะแล้วพี่ไปเอา
สวยใครชุบกันเนี่ยขอบคุณครับ
ผมมีเหรียญอยู่ห้าเหรียญ พี่มีตัว พี่บอมไหวเปล่า
อยู่ตรงไหนวะในบ้านเหรอ
เฮ้ย ไม่มีปืน พี่ดูหลังไอ้วอพี่หลัง
ดาวดาวน้อง
พี่ชายสวย
ไม่ใช่แบบนั้น
ไอพี่หายมาพี่
ผมดันตั้งแต่ต้นซีซั่นได้แค่สามพันเจ็ดเองสู้ๆครับสู้ๆเดี๋ยวก็ขึ้น
ตาย
บนป้อมเหรอ
โอ้พี่ชายผมผมตอนนี้ผมขึ้นหนึ่งดาวแล้วก็ตกขึ้นหนึ่งดาวแล้วก็ตกสามรอบ
ลืมบอกไปไม่ต้องขึ้นชาร์จ
ก็ที่ผมบอกแล้วมันมีคนอยู่บนป้อมก็นึกว่าจะมีคนโค้งให้
ดูแล้วมันครบไม่ได้มันครบไม่ได้มันนั่งยิงไง
ผมเห็นพี่บอม ผมเห็นพี่บอมนั่งเล่นสไนด์ผมก็นึกว่าพี่จะโค้ง
ครบอยู่มันมันครบไม่ได้
ร่วง
สวยสวยพี่ชายสวย
มีเหรียญปะชุบเพื่อนหน่อย
ผมไม่มีสักอย่างเลยพี่
ตรงท่อมีคนเนาะ ดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยพี่ชายสวย
เพื่อนพี่เพื่อน
ผมดูแลกันพี่แต่ผมดูเอง
ดาวสองดาวสอง หาเหรียญมาหาเหรียญมาหาเหรียญมาช่วยเพื่อน
พี่มีเหรียญพี่ชาย
มีกี่เหรียญอ่ะ ไม่มันมา
ดาวดาวดาว เฮ้ยพี่ได้เหรียญพี่จะไปช่วยเพื่อนก่อน
ได้พี่ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพากันตายนะเดี๋ยวพี่ช่วยเพื่อนก่อน
ครับพี่ครับครับ
เราละเอ้ยหน้าพี่มีตัว
กำลังไปพี่เดี๋ยวผม
ดาวน้องดาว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  เฮ้ยเหมือนในบ้านเขียวมีตัวน้อง
พี่มันไม่เห็นผมพี่แต่ผมวิ่งเข้าหลังเอง ในบ้านพี่มีตัวพี่
หัวแตก
เอ๊ะ
ช่วยเพื่อนก่อน โอเคน้องโอเคเดี๋ยวพี่พาพวกน้องๆบวกเองวันเนี้ย ไอ้บอมล่างทองมาแล้วว่าทุกคน น้องๆเข้ามาเก็บของในบ้านเขียวได้นะ ศพนี้ของเยอะ น้องบิ๊กฟุตน้องน้องระวังสปอร์ตชน เชียนอกรั้ว
พี่พูดดาพี่พี่พูดดาพี่
สวยสวยสวย
สวย
นอกรั้วทางบ้านเขียวบ้านเขียวสลิงบ้านเขียวสลิงน้อง ตามพี่มาตามพี่มาขึ้นมา
มีคน มีคนอยู่ตรงนี้ มายิงหน่อยมันยืนนิ่งมายิงหน่อยอยู่บนปล่อง ข้ามท้องข้ามท้อง
โอเคน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ขึ้นไป
ท้องพี่บอมมาด่วนๆ โอ้โห
อ้าวเองโดนไหนอะ
นี่ไง ติดใหม่มาไม่มีเหรียญแล้ว
ยิงโดนทิ้งหน่อยยิงโดนทิ้งหน่อย
ผมมองไม่เห็นโดนพี่ชาย
มันมีตัวจะไป airdrop แบกขึ้นแดงหน่อยได้ครับอย่าลืมเข้ามากันด้วยนะมันอยู่บ้านไม้ตัวหนึ่งน้องด้านล่างระวัง กำลังวิ่งวิ่งละ
บ้านเอาพี่บ้านเอาพี่
บ้านไม้บ้านไม้ตอนนี้บ้านไม้
ดาวพี่ดาว
ตายตายสวยน้อง ทำดีทำดีมาไว้บอ มาในบ้านปลอดภัยสุด ไหนใครไม่มีวามาเอาไว้บอตรงเนี้ย
สวยพี่ลมแล้ว เดี๋ยวผมก็ชาร์จเองพี่เดี๋ยวผมก็ชาร์จเอง พี่ เอาปืนคุยไหมวะ
เจ็บน้องเจ็บเจ็บหลังหลังต้นไม้เจ็บมาก
ปืนจ่อยวอพี่มันเอาปืนจ่อยวอยิงผมอีกแล้วพี่
ปืนจ่อยบอกคือปืนอะไรวะพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้เล่นนานตายยังฝั่งนี้ตายหมดยัง
ตายหมดแล้วพี่ตายหมดแล้วพี่
นี่นี่นี่เราฝั่งนี้ฝั่งปองฝั่งเต็นท์ฝั่งเต็นท์
หัวบนหัวพี่อะ
เหลือฝั่งเต็นท์วะน้อง
บน บนหัวพี่บอม
มันเอามันเอามันเอามันพี่
มันอยู่ตรงไหนวะ มันอยู่ข้างบนเหรอ เอ้ามันอยู่ข้างบนนี่หว่า ไม่ใช่น้องป้ายโฆษณา สวย ตายน้อง
สวย เอาพี่เหลือเหลือสองตัวพี่ ไหนวะ จะบอกนะอยู่บนนั่นน่ะ
น่าจะอยู่ข้างบนว่ะ โอ้ยเฮ้ยมันอยู่นอกบอกป่าวะหรือว่ามันอยู่ข้างบนพี่ว่ามันอยู่ด้านบนว่ะน้อง
อยู่นอกบอก เอ๊ะเนี่ยอยู่บนหลังคาพี่
ข้างล่างน้องข้างล่าง สวยไอ้เหี้ย มาดิมาดิทุกคน เอาว่ะตอนนี้ค่อนข้างจะตึงด้วยนะครับแต่ว่าก็ชนะได้
ตีเราโคตรตึงเลยพี่
<laughs> โอเคน้องไว้ไว้เล่นด้วยกันใหม่นะครับ ตาเว้นตานะน้องนะ เฮ้ยสิบสองคิวเลยว่ะ